แฟนให้เงินเดือนเดือนละแสนห้าถ้าเรานำเงินตรงนี้ไปลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ภายใน ยี่สิบ ปีนะครับ คุณจะมีเงินอยู่ เก้า ล้านกับอีกนิด ๆ เลยนะครับ จะทำยังไงฝากเคาะจอ สอง ทีแล้วกดติดตามด้วยนะครับ จากประเด็นดราม่านะครับที่มีแอร์โฮสเตสเนี่ยได้แต่งงานกับกัปตันท่านหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เงินเดือนเป็นรายเดือนนะครับ ตกต่อปีเนี่ยประมาณล้านแปดเลยนะ แต่ว่าเข้าไปที่ฮ่องกงแล้วเนี่ยค่าครองชีพก็สูงก็จริง แต่จะภาษีอีกนะครับ แต่ว่าภาษีก็ไม่ได้หนักเท่าบ้านเรานะ อยู่ที่ สองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ค่าครองชีพสูงมากครับ แต่พอมาหักหักกันแล้วเนี่ยจริงๆ เท่าที่คำนวณทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ น่าจะเหลือเดือนละ เจ็ดแสน บาทได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติใช้แบบฐานะปานกลางนิดนึงอากินข้าวนอกบ้านบ้าง ไม่ได้กินบ่อยๆ ขนาดนั้น ก็จะเหลือปีละ สี่แสน ได้อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่แสนเนี่ยเพียงพอจะลงทุนแน่นอนเลยนะครับ ผมขอแค่เดือนละ หมื่นสองพัน ทุกเดือนทั้งปีเนี่ยถ้าลงทุนต่อเนื่องกัน ยี่สิบ ปี กดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย ต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีนะครับผม ผลตอบแทนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใน สิบเอ็ด ปีในเฉลี่ยแล้วในแต่ละปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็น เก้าล้านสองแสนสี่หมื่นกับอีก ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับ โอ้ ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่สองล้านแปดแสนแปดหมื่นก็ประมาณเกือบเกือบสามล้านนะ เอาเป็นว่า สาม ล้านแล้วกันนะครับ ตีกลมๆ แล้วเราเอา เก้า ล้านเมื่อกี้มาลบด้วย สาม ล้านแล้วกันปุ๊บ เราก็จะได้เงินมา หก ล้านกับอีก สองแสน กว่าบาทแบบฟรีๆเลยนะครับ ทีนี้ครับผมอยากคุยกับคนที่ฟังอยู่บ้าง แค่กำลังจะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนขนาดนั้น คนสุดท้ายนะครับที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็คือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องลงทุนให้มีสินทรัพย์ทางเลือกหน่อยหนึ่งห้าม all in กับคนคนหนึ่งห้ามแบบรู้สึกว่าคนคนนี้คือแหล่งรายได้หลักของฉันไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มีกลุ่มสมาชิกกลุ่มเนี่ย cancel กันไปเยอะมากแล้ว ผมยินดีมากนะครับ แล้วก็ผมอยากให้แต่ละคนเนี่ยเข้ามาในกลุ่มของ Open Chat แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยถ้าสมมติถ้าคุณไม่มั่นใจว่าในเรื่องหุ้นหรืออะไรเนี่ย คุณสามารถเข้าไปเรียนในแพลตฟอร์ม academy dot khunseenam dot com ได้นะครับ ส่วน ไลน์ โอ เอ เราจะไม่มี Medit เอ ไอ แล้วนะครับ เราจะไม่มี at Medit แล้วด้วย เราจะเป็น at คุณสีน้ำแล้วนะครับใน ไลน์ นะ เพราะฉะนั้นครับ อย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับ